สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวซิงเกอร์ยามค่ำๆ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าก็ไปเฮ็ดเวียกมานะครับ กลับมาจากเฮ็ดเวียกก็ได้ปลานิลมานะครับ มาเฮ็ดปลาลุยสวนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เฮ็ดปลาลุยสวนนะครับ โอ้ หมาก็ดื้อคักครับพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ กินปลาลุยสวนนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นเมนูใหม่นะครับ นี่นะครับ โอ้ แซ่บ ยำบักพริกจักบาทพี่น้อง แล้วจากเวียกจากงานนะพี่น้อง มาบ้าน ก็เฮ็ดแนวกิน <laughs> นี่นะครับ มาใกล้ๆ <laughs> โอ้ แซ่บพี่น้อง ต้องยุ่งยากมากมายนะครับ ก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็หาอยู่นำบ้านเฮาได้นะครับ ก็มีพริก บักม่วงนะครับ ซื้อปลามาตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> 50 บาท <laughs> มาเฮ็ดปลาลุยสวน <laughs> แซ่บ ปลาสดๆ พี่น้อง ทอดสดๆ เลย โอ้ ลำบักพริกไปเมื่อกี้นี่ เผ็ด บักพริกของแท้ครับ ถ้ากินแล้วว่าเผ็ดนี่มันเป็นของแท้ <laughs> มาพี่น้องมา นี่ โอ้ แซ่บ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ